สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตสำหรับคนที่รอซีรีส์ของเฮียหลิว อี้หนิงกับน้องซ่งจู่เอ๋อนะคะ ปรปักษ์จำนนมีโอกาสมีโอกาสแล้วที่จะได้รับชม แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะคะ เพราะว่าเมื่อวานวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหา สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ดูตรงวันที่จีนเนี่ย ก็คือทางสตูดิโอของซ่งจู่เอ๋อได้มีประกาศออกมาว่าได้รับการยืนยันจากหน่วยงานด้านภาษี ว่าไม่ได้หลบเลี่ยงภาษีและไม่เคยได้รับโทษทางปกครองในเรื่องภาษี ก็คือไม่มีเรื่องนี้อีกแล้ว ก็คือได้รับยืนยันจากหน่วยงานรัฐบาลด้านภาษีนั่นแหละค่ะ ก็คือเป็นสัญญาณที่ดีว่าน้องอาจจะไม่ได้โดนโดนแบนจากรัฐบาล ก็คือมีโอกาสที่จะได้ได้ดูซีรีส์ ซึ่งซีรีส์ตอนนี้ก็มีคนจองอยู่เยอะนะใน วี ที วี แต่ว่าคิว on air นี่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกัน เพราะว่าซีรีส์มันเยอะอะเนาะ แต่ก็เป็นนิมิตหมายอันดีว่าก็คงได้ดูแน่ละมั้ง ก็มันไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรแล้วนี่เนาะ ก็คงอาจจะได้ดู แต่จะมาเมื่อไหร่ มาตอนไหน อันนี้ไม่แน่ใจ แต่เราก็ต้องรอต่อไป <laughs> แค่นี้วันนี้มาแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ